ขึ้นแล้ววิ่ง โอ้โห โอ้โห ขึ้นครับ ขึ้น ขึ้น โอเค เครื่องบิน เครื่องบิน โอ้
จะมีไม้สองอันนะครับทุกคน แล้วก็ม้วนออกมา ม้วนออกมา
แกะออกมา ไม่ใช่ม้วน
ก็จะมีไม้สองอัน แกะเชือกด้วย ทีนี้ก็
เอาไม้สองอัน มีอันยาวอันหนึ่ง
อันยาวอันหนึ่งและอันสั้นอันหนึ่ง
อันยาวใส่ตรงไหน
อันยาวใส่ด้านบนส่วนอันสั้นใส่ด้านล่างนะครับ
อัน
อันยาวใส่ด้านบน
ตรงนี้
ตอนใส่นะครับ พยายามจะงอไม้
เออ โค้ง
ไม่หักหรอกนะครับ
โค้งโค้งหน่อย โค้งโค้งไม้หน่อย ไม่เป็นไร
ต้องโค้ง ต้องโค้ง โค้ง โค้ง โอเค เสร็จหรือยัง
ยังนะครับ
อ่ะ ผมจะสาธิตวิธีประกอบเชือกนะทุกคน
เชือกผูกตรงไหน มีรูอยู่ไหม ไหนดูตรงไหน
มีรูอยู่ด้านหลังนะครับทุกคน
ไหน
ตรงนี้นะครับ นี่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ใส่
ถ้ามีตะขอก็เกี่ยวได้เลยใช่ไหม
เกี่ยวเข้าไปเลย
ไว้แค่นั้นก็ได้ อ้าว
ก็อย่าลืมล็อก